ไปเจอเรื่องหนึ่งมาเรื่องผีเรื่องหนึ่งที่มันยืนยันถึงทฤษฎีเวลาคนไทยจะชอบพูดเล่นกันเนาะแบบว่าปวดไหล่วะเอ้ยมีใครมานั่งบนบ่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่แค่ประเทศเราเว้ยที่มีความเชื่อประมาณนี้จะให้ชื่อเรื่องว่าหัวไหล่ซ้าย เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นในช่วงที่เอลิต้องไปพักที่บ้านของคุณย่าในโตเกียวเพื่อที่ว่าเธอจะเดินทางไปรับการฝึกอบรมวิธีการสอนที่โรงเรียนหรือเป็นครูนั่นแหละบ้านของคุณย่าของเอลิเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆย่านชินจูกุโดยสถานีรถไฟฟ้าของ เจ อาร์ กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินก็คืออยู่ไม่ไกลนักเรียกว่าทำเลดีด้วยความที่มันใกล้กับการเดินทางหลายๆแบบเนาะเอลิก็เลยลองหลายๆวิธีว่าวิธีไหนที่จะเดินทางไปที่ฝึกอบรมได้สะดวกที่สุดในวันที่หนึ่งเอลิลองใช้รถไฟฟ้า เจ อาร์ รถไฟฟ้า เจ อาร์ เนี่ยถ้า สำหรับคนที่ไม่รู้ละกันมันก็คือ บี ที เอส บ้านเราแหละเอลิลองใช้รถไฟฟ้า เจ อาร์ แต่เนื่องจากรถไฟฟ้า เจ อาร์ เนี่ยมันจะวิ่งอ้อมจึงทำให้ใช้เวลาค่อนข้างจะนานกว่าจะไปถึงที่หมายในวันที่สองเอลิลองใช้รถไฟฟ้าใต้ดินแต่ถ้าว่าไอสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยมันดันอยู่ไกลกว่าสถานีรถไฟฟ้า เจ อาร์ มันจึงไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่สำหรับเธอที่ต้องแบกหนังสือเรียนกับอุปกรณ์การสอนที่ค่อนข้างจะหนักแล้วก็ในวันที่สามเอลิลองเดินทางด้วยวิธีอื่นซึ่งขาไปใช้เวลาน้อยและสะดวกกว่าสองวันแรกแต่ดันเกิดปัญหาตอนขากลับซึ่งวิธีที่สามเนี่ยวันที่สามเนี่ยเขาไม่ได้บอกวิธีนะว่าเดินทางด้วยอะไรงานของคุณครูเนี่ยมันหนักกว่าที่เอลิคาดไว้เพราะต้องไปอยู่ที่โรงเรียนต้องแบบหลังจากเลิกเรียนแล้วอะมันต้องอยู่ที่โรงเรียนต่อเพื่อทบทวนการใช้อุปกรณ์การสอนและต้องประชุมกับครูประจำชั้นอีกจึงทำให้เธอแบบว่าต้องกลับบ้านช้าขึ้นหรือเรียกว่าดึกขึ้นนั่นแหละวันนั้นเองตอนขากลับอะพอเดินออกจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินรอบข้างของตัวเอลิก็มืดสนิทละมันทำให้เอลิเดินหลงทางเพราะว่ายังคงไม่ค่อยคุ้นชินกับพื้นที่แล้วก็ถนนหนทางแถวนั้นเอลิคิดในใจว่าเอ๊ะมันมันน่าจะอยู่แถวนี้นะก็คือกำลังเดินหาบ้านคุณย่าอยู่มันเป็นจุดที่กำลังเดินผ่านบ้านหลังหนึ่งแล้วกันไอ้บ้านหลังหนึ่งหลังนั้นอะมันเป็นบ้านร้างที่ไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าร้างหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆไฟในบ้านอ่ะมันไม่เปิดเลยสักดวงแล้วก็ยังคงดูวังเวงแปลกๆเอลิรู้สึกไม่ดีกับบ้านหลังนี้คือไม่ค่อยอยากจะหันหน้าไปที่บ้านหลังนี้สักเท่าไหร่เธอเลยเลือกที่จะรีบเดินผ่านไปโดย ไม่หันหน้าไปดูแต่พอเดินผ่านไปได้สักพักก็รู้ตัวว่าตัวเองกำลังเดินผิดทางมันทำให้เธอต้องเดินย้อนกลับมาทางเดิมซึ่งก็ต้องผ่านไอ้บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งเอลิไม่อยากเดินผ่านบ้านหลังนั้นหลายๆครั้งเธอจึงพยายามเดินเลี่ยงออกให้มากที่สุดและตอนที่เธอกำลังเดินขึ้นเนินที่ติดกับบ้านหลังนั้นอยู่จู่ๆเธอก็รู้สึกปวดปวดหน่วงหน่วงที่บริเวณหัวไหล่ซ้ายขึ้นมาเฉยๆเลยถึงแม้เธอเป็นคนที่ไม่มี sixth sense นะแต่ครั้งเนี้ยเธอกลับรู้สึกแปลกประหลาดพิกลซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่เธอไม่ชอบเลยในที่สุดเอลิก็ก้าวเดินขึ้นเนินต่อไม่ไหวเหมือนมันปวดเมื่อยจนเดินขึ้นเนินไม่ไหวเธอก็เลยตัดสินใจเดินย้อนกลับลงเนินไปแล้วก็รีบหนีออกจากตรงบริเวณนั้นให้ไวที่สุดแต่ถึงเอลิจะเดินหนีออกมาจนมองไม่เห็นบ้านหลังนั้นแล้วก็ตามเธอยังคงรู้สึกปวดปวดหน่วงหน่วงที่บริเวณหัวไหล่ซ้ายไม่หายสักทีคิดในใจว่า แปลกจังวะทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ทำไมมันยังไม่หายไปนะก็เลยเลือกที่จะเดินกลับไปที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอีกครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็เลยตัดสินใจโทรไปหาคุณย่าบอกว่าคุณย่ารบกวนออกมารับที่สถานีได้ไหมคุณย่าก็โอเคตบปากรับคำว่าจะมารับเอลิที่สถานีเอลิก็เดินกลับบ้านเพราะว่าคุณย่าทั้งๆที่ยังคงรู้สึกปวดปวดหน่วงหน่วงที่บริเวณหัวไหล่ซ้ายแต่ทันทีที่เธอเดินเข้าไปในประตูรั้วของบ้านจู่ๆความรู้สึกนั้นมันก็หายไปดื้อๆเลยเหมือนกับเธอรู้สึกอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยเมื่อได้กลับมาถึงที่บ้านเธอก็เลยไม่ได้ใส่ใจคิดว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าโล่งใจแล้วมันเลยหายไปอะไรอย่างนี้จนกระทั่งวันหนึ่งตอนที่เอลิกำลังพูดคุยเรื่องผีกับเพื่อนคนหนึ่งที่มี sixth sense แรงมากเพื่อนของเธอพูดขึ้นมาว่าถ้ารู้สึกหนักๆที่หัวไหล่ขวาเนี่ยมันจะเป็นแค่อาการปวดไหล่ธรรมดาแต่ถ้าวันไหนรู้สึกหนักๆที่หัวไหล่ซ้ายแสดงว่าวิญญาณกำลังพยายามจะสิงร่างเอลิก็คิดในใจว่าเอ๊ะแสดงว่าคืนนั้นมันกำลังจะโดนสิงร่างใช่ไหมเอลิกำลังพูดกับตัวเองด้วยความตกใจเธอรู้สึกหนาวสันหลังวาบขึ้นมาเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นเนาะมันอาจจะเป็นโชคดีของเธอในตอนนั้นก็ได้ที่เธอตัดสินใจเดินย้อนกลับลงเนินไปถ้าตอนนั้นเธอเดินต่อไม่ย้อนกลับมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ จบ